สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันเวลาเปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนนะฮะ มีงานทุกวันนะครับผม ก็ นี่ครับ จัดชุดเซ็ตตามงบประมาณนะครับ ไม่ต้องไปยึดติดว่าจะเป็นของแท้เท่านั้น เรามีงบเท่าไหร่เราก็ทำให้มันใช้ได้นะครับ ตามความเหมาะสม ของ ลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกเอาของเทียม ก็จัดไปนะครับ ของทดแทน ตัวนี้รับประกัน 5 เดือนนะครับ คอมรุ่นนี้ รับประกัน 5 เดือนเป็นสเปคเดิมนะครับ คอมจีนที่ก็ใช้ได้นะครับในระดับหนึ่ง เขารับประกัน 5 เดือนนะครับ ถ้ามันจะพังมันจะพังตั้งแต่แรกแล้วนะ ก็ เป็นสเปคแบบเดิมนะครับ นี่เป็นโรตารี่นะครับ แบบเดิมนะติดรถ ตัวนี้ก็เป็นเชฟ ของเดิมเป็น รุ่นนี้ ตาหวาน แต่จริงๆมันเป็นหน้า2ชั้นนะครับเป็นตา2ชั้นเขาแปลงหน้ามา เพราะว่ารถเขาเคยชนมานะครับแล้วก็ไปทำแอร์มานะไปทำแอร์มาแล้วก็ คอมเพรสเซอร์มันไม่ได้นะครับหรือไม่ก็ใช้น้ำมันผสม ผิดนะครับ มันตีกันเอง คอมระบายไม่ได้นะครับ เกิด พวกชิ้นส่วนภายในสึกหรอแล้วก็ดำนะครับน้ำยาดำ ตอนคราวที่แล้วเพิ่งล้างไปไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ได้ล้างไม่ได้ยุ่งกับคอมนะครับล้างคือเราบอกว่ามันไม่ไหวแล้วนะแกก็เลยบอกว่า ให้แก้จุดรั่วไปก่อนนะครับเนี่ยตรงนี้มันรั่วนะ รั่วนี่นะครับให้แก้จุดรั่วไปก่อนแล้วก็เอาไปใช้มันก็เย็นไปได้ประมาณเดือนกว่าๆน็อกเรียบร้อยนะครับนี่ ล็อกไม่ไปแล้วนะครับ ว่าควันขึ้นเลยนะครับเอียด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  ก็โละครับ โละโละยกชุด นะครับไม่ล้างนะครับไม่ล้างโละเลย โละทิ้งเลยนะครับไม่ล้าง คอยเย็นก็โละออก โยนทิ้งไม่ล้างนะครับ คือถ้าเรารับประกันงานผมจะบังคับให้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะผมจะไม่ล้างนะครับ ถ้าให้รับประกันเรื่องคอมเพรสเซอร์นะ จะเปลี่ยนอะไรใหม่หมดนะครับคันนี้ไม่ถึงหมื่นนะผมทำนะครับ คอมแผงคอยร้อน แผงคอยเย็นวาล์วเดิมนะครับวาล์วเดิมแล้วก็ระบบท่อเนี่ยถอดล้างนะครับ ใช้น้ำยาถอดล้างนะครับ ไม่ถึงหมื่น นะครับผม ก็ผมทำของผมได้นะครับราคาผมก็มีเหลือกินเหลือใช้ นะฮะ ส่วนพวกนี้เจ้าของเขารับรู้ทุกอย่างแล้วนะครับเขาโอเคหมด นะฮะ ยิ่งไม่ถึงหมื่นได้ใหม่หมด คุณภาพก็ตามอายุการใช้งานนะครับตามคุณภาพของของนะครับ น้ำมันคอมเขา ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะของโรงงานนี้เขาใส่มาให้เรียบร้อยคือเราเทดูได้นะครับเทตวงดูก่อนนะ แล้วก็ใส่คืนนะครับ ผมถ้าเป็นคอมพวกยี่ห้อนี้นะก็จะใช้น้ำมันที่เขาให้มานะครับเวลาคอมเขามีปัญหา เขาตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นน้ำมันของเขาหรือว่าไม่ใช่ของเขานะครับ ร้านเขาบอกว่าให้ เทดูก่อนนะช่าง บางทีบางล็อตมันมาเขาแบบมันเติมบางทีมันนิดเดียวเองนะฮะหรือไม่บางทีเขาเติมมาเยอะเกินนะครับบางทีเติมมาเยอะเกิน นะฮะเราก็ต้องมาตรวจสอบตวงดูก่อนนะครับตวงปริมาณของน้ำยาดูก่อนน้ำมันอะว่า มันพอดีกับสเปคเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อนะฮะรื้อแล้วก็รถ ส่วนรถก็มีไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ยาริสปี15นี่ ยาริสปี15นะครับ น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ CVT FE นะฮะ อยากรู้ว่า ใครอยากรู้ ว่ามันใช้เบอร์อะไรไปดูที่หัวน็อตเติมนะครับ หัวน็อตเติมข้างๆเกียร์เบอร์24อ่ะมันจะเขียนไว้ครับตรงกลางอ่ะประเภทของน้ำมันมันจะเขียนว่า FE นะ อย่างถ้าเป็น Vigo หรือว่า Isuzu D-Max นะครับ All New ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อยู่ตรงด้ามเกียร์ข้างบนนะน็อตเติมน้ำมันเกียร์มันอ่ะเบอร์24อ่ะเนี่ยมันจะเขียนนะครับ WE FE อะไรพวกนี้นะครับกอง เกียร์ ผมไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้ นะครับไม่ได้ถ่ายเลยนี่ครับยาริสนะฮะยาริส100,000โลกว่านะครับเปลี่ยนไส้กรองของแท้นะครับเปลี่ยนของแท้แล้วก็ ตัวนี้นะครับประเก็น1อันนะครับ แล้วก็ ถอดอ่างล้างเปลี่ยนไส้กรองใหม่แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ทั้งหมดออกมาก็อยู่ประมาณนี้ครับแกลลอนหนึ่งพอดีเลย4ลิตรนะครับ4ลิตรพอดีนะฮะคือมันออกมาได้แค่นั้นนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ปล่อยให้ไหลแล้วก็ลมเป่าแล้วมันก็ออกมาประมาณนี้แหละนะครับ ก็ พอออกมาแค่ไหนตวงเสร็จแค่ไหนเราก็หาแกลลอนแบบเดียวกันเนี่ยมาตวงนะครับ แล้วเราก็มันจะมีน็อตวัดระดับข้างในนะครับรุ่นนี้จะไม่มีก้านวัดนะพวกนี้จะไม่มีก้านวัดเกียร์รุ่นใหม่ๆเนี่ย แต่มันจะเป็นเดือยทิ่มเข้าไปข้างในนะครับในอ่างนะมันจะคล้ายๆ เหมือนนิสสันนาวาร่านะครับเอ้ยนิสสันมาร์ทอเมร่ามิซูมิลาดซูซูกิอะไรพวกเนี้ย หรือว่ามิซูมิลาด แล้วก็อะไรนะ มาร์ทอเมร่า มันจะเป็นน็อตแกนยื่นเข้าไปในอ่างนะครับ ถ่ายออกถ่ายน็อตออกเสร็จ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมนะแทงเข้าไปข้างในไขออกมามันเป็นแท่งพลาสติกนะครับยาวๆยาวประมาณนี้ ยาวประมาณเหมือนยาวสัก2 นิ้วนะเป็นพลาสติกนะครับ ไขออกมาน้ำมันก็จะออกมานะน้ำมันออกมาในระดับหนึ่ง เราก็เปิดอ่างนะครับ การถ่ายน้ำมันเครื่องจะให้ได้หมดจดทุกอย่างเนี่ยก็คือ เปิดอ่างดีที่สุดนะครับเราจะได้เห็นสภาพกองเกียร์ด้วยว่ามันยังดีอยู่ไหมนะครับยังขาวดำอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ฮะ นี่ครับวันผลิตนะครับนี่ปี14 เปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ราคาพันกว่าบาท1,100นะครับ ของแท้นะครับ มันจะมีเป็นปี๊บ กับเป็นแกลลอนแท้เนี่ย มันแพงกว่ากันไม่กี่ร้อยเองนะ ก็ซื้อพวกอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ มันไม่ต้องหลายหลายเรทหลายเบอร์ พวกนี้เขาทำมาเขาแยกมาเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่งั้นเขาก็ทำรวมมาเหมือนเป็นปี๊บอ่ะของไอชินอ่ะ นะครับ ก็ ทำแอร์เสร็จก็จะทำคันนี้ต่อนะครับ ช่วงล่าง Isuzu TFR ปี 94 95 94 นะ เพราะว่า รุ่นนี้มันไม่มีpower มาจากโรงงานนะครับ ไม่มี power มาจากโรงงาน อันนี้เขามาติดเพิ่มนะ อันนี้เขามาติดเพิ่ม ติดเพิ่มมาหลายปีแล้วแหละนะครับ เก็บงานเก็บช่วงล่างนะครับ แกบอกว่า ไอ้หนุ่มหาอะไรแท้นะ เอาของแท้เลยนะเว้ย เอ็งหาของแท้ได้ไหม โอ้ หาได้ครับ ไม่ยากครับช่วงล่างอีซูรุ่นนี้นะ ของแท้เยอะแยะ <laughs> แต่อะไรเครื่องก็บางอย่างเขาก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็รั่วนะ ตัวนี้ก็รั่ว นี่ ออกนี่นะครับ นี่ ซึมออกนี่เลยนะครับ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนโอลิงนะ ตัวเดียว ถ้า พลาสติกมันไม่กรอบ เพราะแยกเดิมๆโรงงานเนี่ยทนมากเลยนะครับ ยังทนอ่ะ ทนมากๆ ขอบอกว่าทน แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะครับ เก็บงานช่วงล่างนะฮะคันนี้ ก็มีงานทุกวันนะครับ มีงานทำก็ดีแล้วนะฮะ ส่วน คันนี้นะครับทำการรื้อนะฮะทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวถ่ายดูใหม่เนาะ เพราะว่า ถ้าบางทีงานมันเยอะผมก็ไม่ค่อยได้ลงนะ เมื่อวาน FC เข้ามาพี่ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะ โอ้งานเยอะ บางที FC เข้ามาก็เห็นงานเยอะนะครับ ก็บอกโอ้งานเยอะแยะไม่เห็นถ่ายเลยเลย <laughs> มันไม่มีเวลาถ่ายนะครับนะฮะก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิต 0929712788 นะฮะ ก็เบอร์โทรก็อาจจะมีหลายๆคลิปนะครับ จะผมไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ